เอาละครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ MIXZEN Channel วันนี้ผมมาเล่นเกมGretel and Hansel ครับผม เอ๊ะ Gretel and Hansel นี้ ถ้าทุกคนคงเคยได้ยินรู้จัก การ์ตูนเรื่อง Hansel and Gretel แต่คราวนี้เขาตั้งชื่อว่านี่ฮะ Gretel and Hansel แปลว่าเราจะได้เล่นเป็น Gretel คนน้องครับผม แล้วก็ Hansel นี่คนพี่ นี่ ก็ถ้าตามเนื้อเรื่องที่ใครเคย ได้ยินมาก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า เด็กทั้งสองถูกทิ้งในป่าด้วยแม่เลี้ยงใช่ไหม มา ไอ้นี้เป็นในเกมของค่าย อะไรวะ ช่างมันเถอะครับ มา เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Play part ที่1ก้อนหิน เอาละ โอ้โห ไม่อยู่ว่าหนึ่ง ในบ้านท่ามกลาง ป่าไม้ สามีมาแล้ว กลับมาแล้วจ้ะที่รัก โอ้โหบ่นมึงบ่นหาเหี้ยอะไรเนี่ย กูคิดในใจ <laughs> โอ้โห นี่บ่นยังไม่หยุดเข้าบ้านกัน โอ้นี่เด็กทั้งสองกำลังนอนอยู่ฮะ อุ้ย เฮ้ย Gretel ตื่นแล้ว โอเคครับ ใช้เมาส์กด แล้วก็การเดิน โอ้ปลดล็อก achievement baby step เล่นๆครับเริ่มเล่น โอ้โห นอนนอนด้วยกันละยังเช้าอยู่เลย เอาบ่นอะไรวะเนี่ย บ่นอะไรของเธอเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว ฮะ ยังไงเหรอ เรื่องอาหาร ถ้าเราแบ่งกัน4คน ไม่ได้นะ ไม่ได้แน่ๆ เราจะต้องตายกันทั้งสี่แน่ เราจะต้องตายกันทั้งสี่แน่ โอ้ ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ อะไรเหรอ เราก็พาเด็กๆไป ปล่อยในป่าร้าง ทิ้งมันซะ แล้วอาหารนั้น แล้วอาหารที่เราได้มาจะแบ่งกันแค่เราสองคน ฮะ มันไม่เอาดีหรอกนะ เราต้องเอาเด็กๆไปปล่อยในป่าที่มีสัตว์เพื่อให้เด็กสามารถ หาอาหารได้เอง ไม่เอาป่าที่มัน โอ้โห มึงเถียงกันซะโหดร้ายเลย คือจะเตงไงพวกมึงทั้งสองก็ทิ้งเด็กเข้าไปในป่าเปล่า อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง สามีนี้ไม่สตรองเลย อะไรวะ มันไม่ใช่พ่อบ้านใจกล้าวะ <laughs> โอเค เขาชี้ให้เรามาเก็บเนี่ยฮะ โอเค อะไรไม่ต้อง get slingshot โอเค เล็ง ยิง ยิง โอ้ เฮีย Gretel มึงยิงแรงก็วะเฮียพื้นแตกเลย เฮ้ยการนี้ ยิงได้ด้วย แล้วเอาโงกดผิดกดผิด Time to running out นี่ไหม นี่ เป็นเด็กซน ทำลายบ้านทิ้ง บ้านแบบนี้ยิงทิ้งแม่งเอาแมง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  แมลงแมลงเหรอเอาให้ยิงเหรอได้เอาชิบหายเข้าปากพี่เอามึงกินเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยกลืนเขาด้วย ทักทายอ่ะ สวัสดีพี่ชาย แม่น่ะ พยายามจะฆ่าอะไรจะปล่อยเราในป่า ให้เราตาย เราจะต้องตายนะ อ้าว ไอ้เหี้ยน้องทำหน้าแบบนี้เลย ไอ้เหี้ยพี่แม่งโง่มาก <laughs> พี่แม่งไม่มีอะไรเลยนี่หว่าโง่อย่างเดียว อ๋อถ้าเราเอาหินไปวางอ๋อถ้าเรากลับมาตามหินเราก็จะได้กลับบ้าน อ่ะพี่สะกิดทำไม ไอ้เหี้ยตุ๊กตา มึงแดกตุ๊กตาเข้าไปได้ไงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ยิงไม่สมองเฮ้ย ยิงได้เหรอ โอ้ย ไอ้เหี้ยปากเบ้าเลย เลือด หัวแตก ช้ำ โอ้โหมึงหนักมากยิงสักที อีกนี่หนึ่ง เอาตายหาเลยเหรอ ไอ้เหี้ย เกมมึงโหดร้ายมาก เอ้ย อ๋อกลับมาใหม่ <laughs> โทษทีนะพี่ชาย <laughs> อ๋อได้เข็มนาฬิกามา อะไรวะ เฮ้ยได้ยินเสียงดังกึกตรงเลข6ครับ แปลว่าเข็มยาวนี้ต้องชี้ที่ เลข6โอเคค้างไว้งี้ แล้วก็ออกก่อนนี่เป็นช่องไอเทม ใช่ไหมกดตรงนี้พี่มาช่วยหน่อย มาอ๋อเราก็มุดออกไปเดี๋ยวไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิงใจเย็นใจเย็น อ๋อคือตอนนี้เราต้องเก็บหินให้ครบทั้ง10ครับผมเห็นเลยแวบๆยิงก่อน ยิงก่อน นี่ไง ไม่แห่งนี้ยิงทิ้งอันนี้อะไรกด อ๋อ อ๋อแล้วเราก็จะต้องมีสวิตช์อันนี้โอเคโอเค ทางนี้ไปไหนต่อได้ไหมเดี๋ยวสำรวจทางซ้ายก่อนเอาได้ลูกโอ๊กมาทำไมต้องเอาลูกโอ๊กอ่ะ นี่ไงเหรียญ เฮ้ยนี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย ตรงบันได แล้วก็ มาเก็บตรงนี้ แล้วก็ไหนใช่ทางนี้เอ้า ไอ้กระรอกเอามา ไอ้กระรอกเป็ดมึงเอาเหรียญกูไป มันมีชี้ไปทางนี้กับนี่ขึ้นได้ไหม อ๋อได้ได้ได้เฮ้ย หนูตายเอ้า เฮ้ยนั่นเหรียญนี่เหรียญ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 ไอ้กาเป็ดเอ้ย เฮ้ย อุ้ยน่ารักจังเลย อาจจะมึงจะจูบอีกนานไหม ไป ในนี้โอเคเราจะไปตัก เอ้าไอ้เหี้ยต้นไม้พันธุ์ไหนวะเนี่ยมึงมากั้นน้ำขนาดนี้ แล้วทำอะไรอ่ะ ยิงเหรอเฮ้ย ยิงจริงด้วย เอ้ยทำไมนี่มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ อ๋ออ๋อรู้สึกมันจะใช้แรงกระทบฮะ นี่ไงใช้แรงกระทบจริงๆด้วย คือมันไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องยิงที่ตัวมันตัวดอกไม้โดยตรงฮะเราใช้แรงกระทบก็ยิงได้ ใช้เอาเหรียญก็ใช้นี้สิ รู้สึกว่าเกมนี้ต้องทำนี้ใช่ไหมโอเค ได้มาแล้ว5 เหรียญมึงอีกาเป็ดมึงไปไกลๆเลยนะ นิสัยไม่ดี ผีเสื้อ ผีเสื้ออ้าว เอ้ยมีเข็มนาฬิกา นี่นางกึกละ เอ้ยนี่ไง ได้อะไรมา กุญแจ เฮ้ยมีกุญแจซ่อนอยู่ด้วย แต่กุญแจนี้จะไปไขอะไรอ่ะ มา เราไปตามหาเหรียญกันก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเพลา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 หมุนจะโอ้โห โอ้โหโอ้โห เมื่อกี้เห็นเลยฮะเกือบแล้วฮะเกือบไปหยิบแล้วผม ไหนอะ เราต้องหาตัวล่อตัวล่อก็นี่ไง ตุ๊กตาตุ๊กตา แหมะอ้าว มันจับไม่ได้อะ อ๋อมันเหมือนมันต้องหาอะไรมาทำให้มันสามารถจับได้ แล้วกูเดินไปแล้วกูจะตายไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากตายโง่ๆเดินเข้าไปโดนงับ รู้สึกว่าเกมนี้รู้สึกจะเป็นแบบ hardcore ซะด้วย โอเค เราก็ได้นี้มาแล้ว กดนี้ ออกขึ้น โอเค กิ่งไม้ทำไมมันสั่นๆวะ เอ้ย ใช้ได้ ไอ้กระรอกองกาโอ้โห มึง วอน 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 นี่อะไรอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยเหนียวจัง ต้องทำไงให้มันร่วงมาก็นี่ อ่ะ ถ้ายิงไม่องลงก็ต้อง โอ้โห อะไรอ่ะ โดนต่อยตายแน่ๆ นี่ผึ้งเหรอ นึกว่าทางต่อรังแตน เห็นน้ำเหลืองๆนี่น้ำผึ้งใช่ไหม แล้วทำอะไรได้อะกุญแจเหรอ เอาตุ๊กตาเขี่ยเหรอ และอีเห็ดสดนี่มาทำไม อ้าว มึงแดกเห็ดพิษ อู้หูกูตายแน่ อ้าว ไอ้เหี้ยมี skill พ่นพิษด้วยเหรอ ไอ้บ้า อ่ะเอาตุ๊กตาเคลือบ อ๋อ เอาน้ำผึ้งให้มันเหนียวว่างั้นเถอะ โอเค น้ำผึ้ง ไปไปไปต่อไปต่อ อ้าวเฮโลโออยู่ตรงนี้ ว่าจะมาเดินเล่นซะหน่อย ไหนน้อนี่ไง ตุ๊กตาเครื่องน้ำผึ้ง โอ้ยแขนติด นี่มันน้ำผึ้งหรือกาวตาช้างวะเนี่ย นี่เหนียวมากเลย โอเคฮะ ก็ตอนนี้ได้8 ใน 10ก็น่าจะใกล้ครบแล้วล่ะ แต่ลูกโอ๊กยังได้ไม่ครบเลย ไหนก็ลองมันล่อเรา ในบ้านที่มีอะไรบ้าง อ้าว พี่ทำอะไรของพี่อะ กระดาษ เอากระดาษมาทำไมครับ เฮ้ยกุญแจ อ๋อกุญแจใช้กันนี้ได้เหรอ ประตู เออ ใช่เจอเฮ้ย เฮ้ยขวานนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยได้เลี้ยงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ย เชี่ย อู้อู้ อู้หู อู้ อู้อู้ มึงไม่ปล่อยป่าแล้วเหรอ เหี้ยมึงฆ่ากูทิ้งงี้เลยเหรอ กูไม่เล่นก็ได้ กูไม่เล่นกับประตูก็ได้ อ๋อกระดาษพี่ให้มา ได้ปลดล็อก achievement การตาย และจุดไฟ จุดไฟไงอะ จุดไฟไงอะ นี่เหรอ ไม่ใช่ดิ เฮ้ยแสงส่องมายังเหล็ก มีประกายขึ้น ยิงมัน เออ ใช่จริงด้วย จุดไฟได้ละ แล้วพี่จะนั่งอีกนานไหม โอเค นกไปนกไปละ ลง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  Gretel ลงลงลง โอเคได้เหรียญไป1เหรียญ แต่ลูกโอ๊กเรายังหาไม่ครบเลยอ่ะ อยู่หลังต้นไม้เหรอเอ้ยใช่หลังต้นไม้จริงๆด้วยโอ้โหแม่งซ่อนได้ดีมากเลย ต้องว่าแล้วมันต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งอ่ะ ต้องหาอะไรมาบังไว้ นะตอนนี้เราก็ นี่ฮะได้ลูกโอ๊กครบ3ลูกโอ๊กหรือลูกอะไรวอลนัทเหรอสนช่างมันเถอะ มา เอาเสียง Facebook ผมเด้ง กำ ไม่อยู่ตรงนั้นทำไม ลงมา แล้วก็เอาเหรียญกูมา นี่ได้ครบ10เหรียญแล้วครับ อ้าว ตัดเลย นาฬิกาก็เดินไป7 โมง 5 โมงสิต้อง5 โมงเย็นใช่ไหม อะไรนะจะมาเล่าว่าฉันจะเอาพวกแกไปปล่อยปลาทำไมล่ะคะ ก็ปล่อยปลายังไงล่ะไม่ต้องท้ามากไปได้แล้วอ้าว WSD คลิกเมาส์ซ้าย อ๋อ แล้วก็กดเหรียญ เพื่ออะไรฮะเอากดหินพูดเป็นเหรียญตลอดเลยมันเงา อ๋อกระโดดโอเค ยิงปล่อย อ๋อต้องปล่อยเหรียญด้วย ปล่อยหินไอ้บ้าเอ้ยพูดผิดตลอด ปล่อยหิน โดดเอาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยรอรถแน่ๆรอรถแน่ๆเฮ้ยไอ้กระรอกพวกคุณจะขวางทางกูทำไมเนี่ยสิงสารสัตว์เยอะไอ้ไหนเนี่ย ผู้ชมเอ้ากระโดดไม่ติดโดดไม่ติดโดดไม่ติด โอ้ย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  <laughs> ทำไมมึงมาขวางทางกูตลอดเลยเนี่ย ปล่อยปล่อยเฮ้ยเดี๋ยวอีกาไอ้เหี้ยมึงยกคนได้ด้วย เอ้า เฮ้ยมึงยกพี่กูไปไหน เฮ้ย อีกามึงทำงี้ได้ด้วยเหรอ มึงยกคนบินได้ด้วยเหรอ นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยพี่กูเดี๋ยวนี้เลย เหรียญเอ้าทิ้งเหรียญแล้วมันเดินไม่ได้ครับโอ้โดน โดนรถโดนล้อเหยียบ ให้ตายเถอะพอมันปล่อยเหรียญมันจะเลี้ยวไม่ได้ฮะเนี่ยฮะ นี่ไง ปล่อยเหรียญโอเค แล้วพี่นี่จะไปล่ออีกามาทำไมเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ ปล่อยวางเหรียญวางเหรียญวางเหรียญตรงเรือซิกแซกเรือซิกแซก วางเหรียญมึงจะกระโดดล่ออีกาอีกทำไมเนี่ย สมองมึงไม่น่าจะเต็มนะอื้อโดนหล่นได้เหรอ โอเคครบ10เหรียญแล้ว ชึบ ลบลบลบโอเค ปลดล็อก achievement เด็กทั้งสองถูกปล่อยให้หลับอยู่ในป่าเพียงลำพัง พร้อมกับอีกาตัวหนึ่งอ้าวบินไปแล้ว อ้าวแล้วต้องทำไงต่ออ่ะ อ๋อกด อ้าวจบ <laughs> โอเคฮะ ผมว่าเกมนี้คงไม่จบเท่านี้ฮะ อันนี้น่าจะเป็นบทเริ่มอารัมภบท เดี๋ยวถ้าชอบยังไงก็ กดไลค์กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวภาคต่อไปก็มีมาแน่นอน โอเคครับผม นี่ครับบอกว่าจบจริงๆน่ะเหรอ อ้าว อีกาเกาะบนอะไรอ่ะ โอ้ นี่มันแม่มดเหรอ โอ้โห แม่มดครับ To be continue ภาค 2 แน่ๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในภาค 2 ของ Hansel Gretel ครับผม <laughs> ผลลัพธ์ achievement การตายด้านล่างนี้เต็มเลย Spider Bee Rabbit อ้าวตายเพราะกระต่าย มันตายเพราะกระต่ายได้ด้วยเหรอ ไฟ ติดไฟตาย โอกราว อะไรอ่ะ คืออะไร พื้นดินเหรอ Card Father ฮะ อะไร เรายุ่งกับพ่อได้ด้วยเหรอ โอเคฮะ เดี๋ยวเราแค่นี้พอ เดี๋ยวเราไปเจอกันในภาค 2 แล้วกันฮะ โอเคครับผม บ๊ายบาย